สวัสดีจ้ะทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องน้องจี้สล็อตด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตามกันนะเว้ยเฮ้ย
คลิปนี้เรามีทุนค่อนข้างที่จะเยอะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะจ๊ะบอกเลย เพราะว่าไปเล่นเกมอะไรมาวะ อ๋อไปเล่นเกมสงกรานต์มาจ้ะทุกคนจ๋า ก็สามารถไปดูได้นะคะที่ช่องตัวแม่นักปั่นโนหนึ่งนะคะจำชื่อช่องไม่ได้ เอาวันนี้นะคะ เรามีทุน10,000กว่าบาทเราก็เลยจะมาเล่น bet สูงนิดนึงนะคะ bet 100ไปเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือว่าทำตามกันนะคะ bet สูงขนาดนี้นะคะดูเพื่อความบันเทิงไปเนาะ แต่จริงๆแบบ ทุนหนา เหมือนระบบมันแบบ ดีใจที่เห็นทุนเยอะอะทุกคน แล้วมันก็ชอบให้แตกไว้เวลาเติมเยอะๆ แต่แบบเติมหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมาเลย หลักพันขึ้นเท่าไหร่อ่ะก็คือได้ หลักร้อยมาเท่าไหร่ก็คือเสียค่ะ โอ้โห
二条
มาจ้าจ่ายทีบอกเลยว่าจ่ายเป็นหมื่น เป็นไดล่ะ หมดไป40กว่าหมุนที่เงียบๆอ่ะ4,000กว่าบาท เอ้ยถึงบอ ถึงไหมทุกคนถึง ฉันน่ะไม่อยากดูเพราะฉันเห็นแต่ได้ยินแต่เสียงแบบเงินเสียอยู่มารอบนี้มาละ10,370 บาทค่ะ เรามีทุนเท่าไหร่นะ16,000เค โอเค เห็นไหมเนี่ย <laughs> คือแบบบางทีมันไม่ได้จ่ายบ่อยแต่ว่ามันจ่ายตุ้มอยู่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอดอกโป้งของมันนะคะ
二条
เบ็ด500ไหมทุกคน เบ็ด100ไปก่อนเนาะ ต่อไปเบ็ด200แล้วกัน คนปังๆแบบเราจะมาเล่นเบ็ดต่ำๆไม่ได้นะคะ เสียก็คือเสียหมดก็คือหมดค่ะ เสียกระโดดตึกไปเลย <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวจี ถ้าเสียเป็นหมื่นนะ ก็เครียดอยู่หลายวันอยู่นะทุกคน มันมีช่วงหนึ่งเว้ยเคยเสียเป็นหมื่น แบบหมื่น ประมาณ30,000นะทุกคน ในวันเดียวนะคะ 30,000กินข้าวก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับทุกคน อย่าหาเฮ็ด ใช้วิจารณญาณในการรับชม <laughs> วิจารณญาณนะคะ ทุกคนจ๋า
五条，
ตึ๊ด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  หมดไป80หมุนแล้วนะคะสำหรับเบ็ด100บาทเราได้มาอยู่เด้อหมื่นกว่าบาทอะ ถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าบวกอยู่นะ อ่ะไปเบ็ด200เหมือนเดิมค่ะ80หมุน เมื่อกี้เรากด50หรือ80วะ ขับใครขับคามันจะ80
东园一点红，东园一点红，
หมุนฟรี เดี๋ยวอย่าว่าจ่ายแค่นี้เด้อ <laughs> ไม่นะเธอ มาค่ะ รอบนี้จ่ายเด้อขอร้อง
东园一点红。
6,400 บาทมาแล้วค่ะขออภัยนะคะ <laughs> มันหิวอ่ะ ขออนุญาตกินแป๊บ
二条。
ง่วงนอนว่ะ กาแฟก็ไม่อยู่นะคะตอนนี้ เอ้าผู้ใดไม่อยากกินหมูกระทะตอนนี้
东园一点红。
18,200 บาทค่ะ รอบนี้มาจริงแล้ว เมื่อกี้หลอก
东园一点红。
เราเพิ่ม bet ดีไหมทุกคน bet 500ไปเลยจบจบ อีก40,000เราต้องแสนค่ะทุกคน ไปอีกสัก80ค่ะ กว่าจะเข้าหมดไปหลายหมดไปเป็นหมื่นนะนี่กว่าจะเข้าดูจากทรงแล้ว ตึ๊ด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 โอ้โห กินเงินสุดๆ จาก58,000นะคะ ตอนนี้มันกินเงินไปแล้ว8,000นะคะ มันแมนบาลาสัวอ่ะเดี๋ยวรอ ใช่ไหมวะ <laughs> รออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ใจไม่ดีแล้ว80หมุนนะนี่ เฮ้ยไม่เข้าเลยอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล มาจอง มาจอง จาก60,000นะทุกคน เออ มาแล้ว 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 มาหมื่นเดียวอะ มันก็ไม่ได้เยอะ 50,000แสนหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
东园一点红，
ตึ๊ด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  scatter นี่ไงเรียบร้อยมา รอรับเงินหมื่น เงินแสน ไม่เข้าอ่ะ 5,100 บาทนะคะ รอดไหมเนี่ย จะรออีกไหมทุกคนหรือว่า ควรพอแค่นี้ อ่ะรอลุ้น ให้มันหมด19หมุนนี้ก็พอแล้ว เอ้ยมาอยู่ มาอยู่กลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว 12,575 บาทจ้ะ ไปจ้ะ ไปต่อ ปีตู่เลย ไปตู่เลย อือหือ อือหืออือหือ ดีนะที่เล่นต่อดีนะที่ไม่ออกโอเคพอแล้ว พอแล้ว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 พอพอแล้วพอแล้ว มาจ้ะ มาจ้ะทุกคนจ้า ปล่อยไหลไปก่อน114,175 บาทค่ะ จุกๆไปเลยทุกคนจ๋าพอแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จบกันที่เท่านี้นะคะทุกคนจ๋าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์มากันเยอะๆด้วยนะคะทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบายจ้า